โอเคครับผมสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่กับเกม douluodalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีตู้ หกปีก Sp รีรันเข้ามานะครับผมกับกิจกรรม อัญเชิญของแต่งหกปีกนะครับผมก็ เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่ตู้กันก่อนเลยนะครับ
今天。
รอบนี้มาด้วยเป็นตั๋วพิเศษนะผมของน้องหกปีก ถ้าใครที่ได้กระดูกแล้วครบแล้วหรือว่าอยากจะมาหากระดูกส่วนขาเพิ่มก็มาหาในนี้ได้นะครับผม ก็ของรางวัลสเต็ปที่จะมีในนี้นั่นก็คือตั๋วสิบใบนะผมสี่ดาวเหลืองห้าดาวเหลืองมีจิตกับที่อัพนะครับผม แล้วก็มีหนึ่งดาวแดงเป็นจิตนะครับผมพร้อมกับหินที่อัพสายใยสองดาวแดงเป็นจิตเหมือนกันครับผม แล้วก็มากันที่สามดาวแดงก็เป็นจิตบวกไส้กรอกนะครับสี่ดาวแดงเป็น กระดูก Sp ของสายค้อนนะครับผมแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นไส้กรอกนะครับเหมือนกัน แล้วก็มาที่ห้าดาวแดงห้าดาวแดงจะเป็น กระดูกส่วนอกนะครับผมบวกกับไส้กรอกสองอันนะครับ ก็อันนี้เป็นของสายค้อนเหมือนกันนะผมก็ทั้งหมดมีเท่านี้นะครับของน้อง ก็เรามาต่อกันที่อัญเชิญตู้นี้กันดีกว่านะครับผมตู้นี้ก็จะเป็นของแต่งหกปีนะผมรางวัลสเต็ปก็จะตามนี้เลยนะครับผม นี่สองร้อยแล้วก็ในตู้จะมีของรางวัลพิเศษที่เป็นอันนี้ด้วยนะครับผมเป็น กระดูก นะผมแขน แต่นี้น่าจะน่าจะแขนธรรมดาหรือเปล่าหรือว่าแขนฟิวชั่น ไม่รู้ว่ารู้ว่ามันแขนฟิวชั่นวะ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมอันนี้ก็เป็นกระดูกส่วนขานะครับของปีปีตรง เดี๋ยวผมไปอ่านดูทีดิ เฮ้ยหรือว่าฟิวชั่นวะ อัตทูตประทับ อันนี้อะไรอ่ะ อัตทูตประทับเปลี่ยนแปลงคุมวิญญาณอ่ะอันนี้น่าอันนี้น่าจะเป็นฟิวชั่นนะครับผมดูทรงละ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดหากันดีกว่านะครับก็เดี๋ยวเรามาแลกอันนั้นกันก่อนนะผมแลกตั๋วกันก่อนนะครับ ก็ในนี้ก็จะมีที่ซื้อ artifact นะครับผมนี่เป็น artifact หกปี อันนี้แล้วก็มีที่เป็นเพชรนะครับผมซื้อกับเพชรแล้วก็เป็นแพ็คสามร้อยบาทแล้วก็มีอันนี้หน้าแรกนะผมหน้าแรกก็จะเป็น ที่อัพต่างๆนะผมอันนี้เอามาทำไมเนี่ย ก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็มีที่อัพนะครับผม ก็ ผมจะซื้อแพ็คห้าร้อยก่อนนะครับผมห้าร้อยจัดมาก่อนห้าแพ็คนะผมห้าสิบใบ ตอนนี้เราน่าจะมีตั๋วประมาณ เจ็ดสิบห้านะผมเจ็ดสิบห้าใบเรามาลองเปิดกันดูนะผมเจ็ดสิบห้าใบว่าจะได้กันหรือเปล่า ไปกันเลยครับสิบใบแรก <laughs> เราคาดหวังอะไรกับสิบใบแรกกับเกมนี้เนี่ยฮะกดข้ามดีกว่าปึ้ง เป็นแหวนแล้วก็มีที่อัพอืมก็ไม่เลวนะ ต่อสิไปครับ โอเคชื่อไม่ขึ้นข้ามเลยครับผม โอ้จิตจิตจิตโอเคจิตโอเคจิตโอเคปุ๊บแล้วก็เราจะได้ของรางวัลสเต็ปเป็นตัวห้าใบนะผมกับที่เปิดเพิ่มนะครับอ่ะอีกสิบใบ ชื่อไม่ขึ้นและข้ามเลย โอ้อย่างน้อยก็เอาจิตมาให้ก็ได้นะทำไมจิตมันออกยากจังเลยฮะ เอาจิตมาให้ก็ได้นะ ต่อครับอีกสิบใบ เอ้ย ตาศักดิ์สิทธิ์ อันไหนอะ สีทอง หุย ไม่เลว ได้มาแล้วเราของแต่งชิ้นหนึ่งมันการันตีเท่าไหร่เดี๋ยวดูสิ อ๋อ การันตีครับ <laughs> โดนการันตีครับเมื่อกี้ไม่ใช่ดัวนะผมการันตี <laughs> เย้ การันตีอีกแล้ว ต่อให้อีกสิบใบ ชื่อไม่ขึ้นกดข้ามเลยครับเออเอาจิตมาให้ก็ได้นะขอร้อง <laughs> ไปครับอีกสิบ โอ้ ตาศักดิ์สิทธิ์อันเดิมนะผม อ่ะต่อ ของรางวัลสเต็ปหกสิบนะครับผม อีกสิบนะฮะอุ้ยออกให้มั่งเหอะอุ้ย การันตีหรือเปล่าวะ ดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วการันตีแน่ๆเลย เอ้ยไม่การันตีเอาว่า ต่อครับอีกสิบใบ ตึงตึงชื่อไม่ขึ้นกดข้ามเลยครับ โอ้เอาเอาจิตเถอะพี่จิตจิตนะเอ้ย เอ้ย ปีกขวา เออมาแบบนี้แหละ เฮ้ย มันก็สุ่มไม่เยอะนะแป๊บเดียวสองแป๊บเดียวเก้าสิบแล้ว ปึ่มปึ่มได้อะไรมาอันหนึ่งอ๋อโอเคนะผม อืมร้อยหกสิบ นี่พี่ไม่คิดจะให้อันนี้ผมเลยอ่ะ <laughs> ไม่คิดจะให้กันเลยอย่างนั้นเหรอ อ๋อมีแลกได้อีกไหมเดี๋ยวดูก่อนโอ้ไม่ได้จะต้องใช้เพชรซื้ออย่างเดียวสินะ ก็เดี๋ยว เมื่อกี้มีอยู่สามใช่ไหมสามเดี๋ยวไปซื้อเพิ่มสักหน่อยดีกว่า สามสาม อันนี้ถ้าเราซื้อเราได้ยี่สิบใบแต่ผมว่าซื้อแบบ แบบห้าร้อยน่าจะคุ้มกว่านะผมห้าห้าร้อยคุ้มกว่าห้าร้อยคุ้มกว่าแล้วดูผมดูทรงละ อันนี้ยี่สิบถ้าซื้อมาเราขาย artifact ได้ไหมวะ มามาผมลองให้ทุกคนดีกว่าผมไม่รู้ว่าซื้อมาแล้วเราจะขาย artifact ชิ้นนี้ทิ้งได้ไหมนะผมผมสงสัยเหมือนกันเผื่อใครเพื่อนๆสงสัยนะครับ อ่ะผมซื้อเลย แล้วเราลองไปดูว่าเราขายได้หรือเปล่า Artifact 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 เทพ Artifact เทพ ปุ๊บ เรียบร้อยฮะ ขายไม่ได้นะ เฮ้ย แยก เอ้ย ได้ได้ได้ ขายได้พันสอง เมื่อกี้เราซื้อพันสอง แปลว่าเราฟรี เออ ขาย เยี่ยมเยี่ยม โอ้ ต่อทุน โอ้โห อัจฉริยะ ไม่ลองไม่รู้นะเนี่ย เออ นั่นนี่นะครับผม ถ้าใครมีเพชร เอ่อ ไม่ประมาณนี้นะผม ลองทำแบบผมดู <laughs> ไปต่อครับอีกสิบใบ ช่า อัจฉริยะ อุ้ย ได้จิต เมื่อกี้ได้จิตเห็นแล้ว โอ้ กดข้ามไป อีกสิบครับ โอ้ ดวงตาศักดิ์สิทธิ์ กดข้ามเลยครับ อืม แต่เยอะนะ ผมได้เยอะอยู่ จิต แบบนี้เราอาจจะไปถึง มันมีการันตีกล่องนั้นมันเท่าไหร่นะ การันตีมัน ตัวกล่องจะการันตีอยู่ที่สองห้าสองร้อยสี่สิบ โอ้ สองร้อยสี่สิบเลย กดข้ามเลยครับ เข้มปีครับผม อ่า ก็โอเคนะผม เรามาสุ่มกันพอหอมปากหอมคอก่อนนะผม หลังจากนี้ผมก็จะเก็บเป็น เอ่อ แพ็คละ ไอชุดละห้าร้อยนะผมเก็บไปเรื่อยๆนะผมจนกว่ากิจกรรมจะหมด ก็อันนี้ผมมาลองให้เพื่อนๆดูนะผมว่าเราจะได้อะไรยังไงกันมั่ง ก็ผลประกอบการในรอบนี้นะผมเราได้จิตมาเพิ่มนะผมจิตมาเพิ่ม ถือว่าโอเคเลย แล้วก็มีกระดูก อันนี้เอากระดูกจากเมื่อเช้า <laughs> เรามาดูที่อัดตัว artifact ดีกว่านะผม artifact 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 เราได้มาเยอะนะผม แล้วเรามีอันนี้ได้มาปุ๊บใส่ แล้วก็มีอันนี้ใส่ อือหือเหลือตรงกลางอันเดียวแล้ว รู้สึกว่าเราจะพัฒนาได้ด้วยเดี๋ยวปุ่ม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 นะเราขาดสีรุ้งอันเดียวนะครับผม กดล้อมไปเลย ตอนนี้คือเราขาดสีรุ้งอันเดียวนะผม แล้วก็ส่วนที่เป็นกระดูกผมไม่แน่ใจว่าผมจะได้หรือเปล่า แต่เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูแล้ว แต่ถ้าได้เดี๋ยวเราจะมาลอง เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแคปเอาไปให้ดูนะครับผม ก็โอเคนะผม และนี่ก็คือคลิปสั้นๆที่มาแบบเร็วรวดเร็วจีจรวดจ๋ามากเลยนะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์นะผม แล้วกด ซับสไครบ์ ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผม แล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันนะครับ